ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ GarenaFreeFire อีกแล้วตามเคยเลยนะครับผมนะนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมภายในเกมของ GarenaFreeFire กับผมนะครับ เราก็จะเข้ามาทำการพูดถึงในส่วนของกิจกรรมใหม่นะครับผมที่ ง่ายเข้ามาในเกมของ FreeFire นั่นเองนะครับผมโอ้โหเมื่อคลิปที่แล้วครับผมนะครับเราก็ได้เข้ามาพูดเนาะกิจกรรมใหม่นะครับเป็นกิจกรรมของ สายเติมไปแล้วนะครับคลิปนี้ก็สายเติมอีกแล้วนะครับผมเพราะว่ากิจกรรมสายฟรีที่เข้ามาในสัปดาห์นี้นะครับผมผมยังไม่เห็นมีกิจกรรมสายฟรีเข้ามาเลยนะครับอ่ะก็ช่วยเป็นกิจกรรมสายเติมเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเรารอวันที่มีกิจกรรมสายฟรีเข้ามานะครับเดี๋ยวผมค่อยเข้ามารีวิวนะ นะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราจะมารีวิวในส่วนของกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับ Midnight Mafia นะครับ อาวุธแห่งเพลิงพิโรธและคู่หูเพลิงทมิฬนะครับเปิดขายเซตแฟชั่นใหม่แล้วนะครับผมมาในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ เก้าสิบเก้า diamond นั่นเองนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูกันนะครับ ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมนี่ครับเดี๋ยวพาเข้ามาดูกันนี่เห็นไหมครับว่า มีการเปิดขายนะฮะอาวุธแห่งเพลิงพิโรธนะซึ่ง อาวุธแห่งเพลิงพิโรธอาวุธนี้นะครับผม skin นี้นะครับเราจะก็ใช้ หกสิบ diamond นะครับผมในการสุ่มนั่นเองนะครับผมซึ่งภายในกล่องนะครับผมก็จะประกอบไปด้วย skin ปืนนะครับผมนี่ครับ พี เก้าสิบ นะครับแบบเช่านะครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็แบบเช่าสามวันนะนี่ครับผมเห็นไหมครับมีแบบเช่าเจ็ดวันด้วยนะ พี เก้าสิบ นะครับผมแล้วก็ จบขายที่ พี เก้าสิบ แบบถาวรเนาะนั่นก็หมายความว่าถ้าหากคุณดวงดีนะครับผมคุณก็มีโอกาสได้รับ skin ปืน พี เก้าสิบ ถาวรนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าหากคุณดวงไม่ดีนะครับคุณจะได้เป็น skin ปืน พี เก้าสิบ แบบเช่ายี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้ครับหรือว่าแบบเช่าสามวันก็ได้เช่นเดียวกันเลยนะครับผมนอกเหนือจาก skin นี้แล้วนะครับผมภายในยังมี skin ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ด้วยครับนี่ครับผม เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ครับสำหรับ skin ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับผมก็เช่นเดียวกันเลยนะครับผมก็จะมีแบบเช่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแบบเช่าสามวันนะเห็นไหมครับนี่อ่าแบบเช่ายี่สิบสี่ชั่วโมงไปแล้วแบบเช่าสามวันด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงมีแบบเช่าเจ็ดวันด้วยนี่อ่าก็เหมือนกันเลยหน้าตา skin ปืนเหมือนกันหมดแหละนะครับแล้วก็แบบถาวรเลยนะครับผมนี่อ่าเห็นไหมครับถ้าคุณดวงดีนะครับผมคุณก็จะมีโอกาสได้รับ skin ปืนนะครับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ถาวรนะครับอ่าในการสุ่มนะนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูค่าสเก็ตกราฟปืนคร่าวๆกันดีกว่านะครับ ก็สำหรับ skin ปืนนะครับผม เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับผมเพลิงทมิฬนะครับ ก็จะช่วยเพิ่ม damage สองขั้นนะครับผมเพิ่มจำนวน magazine หนึ่งขั้นนะครับผมแต่ว่าจะลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมว่า damage เพิ่มขึ้นสองขั้นนั่นก็หมายความว่าเวลายิงปืนลูกระเบิดออกไปใช่ไหมครับผม damage มัน damage แรงอยู่แล้วครับแถมมันจะ damage แรงขึ้นด้วยครับผมนั่นก็หมายความว่ามีโอกาสตายทันทีเลยนะครับค่าใช้ skin นี้ยิงโดนนะครับยิงไม่โดนก็ไม่เป็นไรครับยิงเฉียดนิดนึงครับก็มีโอกาสตายครับเพราะมัน damage แรงมากนะมันเป็นระเบิดนะครับซึ่งมันเป็นปืนยิงระเบิดนะครับผมมันจะมีรัศมีนะครับรัศมีระเบิดนะครับถ้าหากเขาอยู่ในเขตรัศมีระเบิดนะครับมีโอกาสตายได้ทันทีครับเพราะว่านี่ช่วยเพิ่ม damage ถึงสองขั้นครับน่ากลัวจริงๆเลยนะนี่เวลาจับนะครับนี่เห็นไหมครับ เวลาจับ skin ปืนนะครับผมก็ดูเท่มากมีออร่ามากนะมีไฟด้วยนะนีออนเห็นไหมครับไม่ใช่ไฟนีออนเนี่ยมันคือไฟนะไฟจริงๆนะครับเห็นไหมครับปืนมันแบบดูสวยมากๆ skin นี้ดูดีมากเลยนะครับผมก็ใครที่สุ่มได้แบบถาวรนี่ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับผมถ้าหากคุณกดสุ่มแค่รอบเดียวแล้วคุณได้แบบถาวรโชคดีมากนะครับแล้วอีก skin ปืนหนึ่งที่เข้ามานะครับผมก็คือ skin ปืน พี เก้าสิบ นะครับซึ่งจะอยู่ในกล่องสุ่มเดียวกันเลยนะครับคือกล่องสุ่ม skin ปืน Midnight Mafia ครับสำหรับ skin ปืน พี เก้าสิบ skin นี้นะครับผมก็จะช่วยเพิ่มอาการในการยิงหนึ่งขั้นครับเพิ่มความแม่นยำหนึ่งขั้นครับผมแต่ว่าจะลดนะครับจำนวน magazine หรือว่าจำนวนกระสุนลงนั่นเองนะครับนี่เวลาจับครับดูดีไหมอ่าเห็นไหมครับดูเท่มากๆเลยนะครับผมในส่วนของ skin นี้นะครับก็สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาตามล่านะครับผมหา skin นี้นะครับ Midnight Mafia ครับคุณสามารถหาได้จากการที่คุณนะครับเข้ามาทำการสุ่มก่อนซึ่งในการสุ่มก่อนหนึ่งรอบนะครับคุณจะเสียหกสิบ diamond ในการสุ่มหนึ่งรอบครับสุ่มสองรอบก็จะเสียหนึ่งร้อยยี่สิบ diamond นะครับผมนี่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสุ่มห้ารอบนะครับผมก็จะเสียสามร้อย diamond เนาะแต่ว่าถ้าเรามีคูปองส่วนลดนะครับผมไม่ใช่แบบผมเนี่ยนะครับมีคูปองส่วนลดอยู่นะครับที่สามารถใช้ได้นะครับนี่เห็นไหมครับไปครับห้าร้อยสี่สิบ diamond ก็ลดไปนะครับหนึ่งร้อย diamond ก็จะเหลือแค่สี่ร้อยสี่สิบ diamond นี่เห็นไหมครับซึ่งเราสามารถใช้คูปองช่วยได้นะในส่วนของคูปองนี่ก็จะช่วยลดราคาได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาสุ่มนะครับแล้วก็มีคูปองลดราคาอยู่แล้วนะครับผมก็สามารถเข้ามาสุ่มได้นะแบบผมเนี่ยนะครับสุ่มนะครับก็สุ่มได้เลยสี่ร้อยสี่สิบ diamond เห็นไหมครับถ้าผมมีคูปองส่วนลดอยู่นะครับเนี่ยนะผมใช้ลดไปร้อย diamond นะครับเดี๋ยวมาดูกันสี่ร้อยสี่สิบ diamond ผมรอบนี้นะครับเราบอกไว้เลยนะครับว่ารอบนี้ผมจัดเต็มนะกิจกรรมนี้นะครับเป็นหนึ่งกิจกรรมที่ผมว่าผมจัดเต็มมากนะครับนี่ไปดูกัน อ้าวทำไมออกออกไม่ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะ skin ปืนนี้ค่ะครับว่าผมอยากได้ไหมครับผมก็คือว่าผมอยากได้นะถ้าผมไม่อยากได้ผมคงไม่มาลงทุนสุ่มขนาดนี้หรอกอ่านะครับมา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 ดูกัน นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าดวงผมจะมาหรือเปล่านะครับผมขอเถอะนะผมอยากได้แบบเช่านะแบบเช่าอยากได้แบบเช่าคุยอยากได้แบบถาวรนี่แหละครับมาครับเดี๋ยวมาดูกัน ก่อนแรกครับ เปิดมานะครับผมได้แบบเช่ามาสามวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของ skin ปืนนะครับเพลินทมิ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับแบบเช่าจำนวนสามวันนะผมได้มาแล้วนะครับไปต่อครับ กล่องที่สองครับ อ่าเฮ้ยได้แบบเช่าเจ็ดวันมาครับผมในส่วนของ skin ปืนนะครับเพลินทมิ พี เก้าสิบ ผมแบบเช่าเจ็ดวันมาแล้วนะครับอ่าใช้เลยนะครับไปต่อครับ กล่องที่สามครับ แบบเช่ายี่สิบสี่ชั่วโมงมานะในส่วนของ skin ปืนนี้นะครับไปต่อ เฮ้ย เฮ้ย เพิ่งเขามี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ถาวรมาแล้วครับโอ้โห ดูนะครับมาแล้ว เฮ้ยผมไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ย มาแล้วนะ มาไปแล้วตอนนี้ผมไม่เหลือก่อนสุ่มอีกนะเนี่ยผมยังสุ่มไม่ครบเลยนะผมยังเหลือก่อนสุ่มอีกนะที่ผมจะสามารถสุ่มเพิ่มได้ขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณทีมงานมากๆเลยนะครับผมที่อุตส่าห์เอา skin ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เพลิงทำมีถาวรมาให้ผมครับโห ดีใจมากครับ โอ้โหคือแบบก็แรกผมก็คิดว่าแบบสุ่มแบบเล่นๆในนะสุ่มแบบเล่นๆไปนะครับผม diamond ผมเพราะว่าไหนๆแล้วก็มีคูปองส่วนลดในผมก็จะใส่คูปองส่วนลดไปด้วยแหละนะครับในการสุ่มนะครับนี่ก็คือส่วนสำคัญแล้วก็ส่วนที่อยาก skin ปืนก็อยากได้นะส่วนที่อยากได้แบบประหยัดงบผมก็อยากประหยัดนะครับเพราะว่าผมมีคูปองสุ่มในผมเลยใช้คูปองนะครับใช้กดลดราคาถ้าไม่ถ้าผมไม่ติดที่ผมมีกล่องนะผมก็ไม่สุ่มขนาดนี้นะครับผมก็จะสุ่มแค่กล่องเดียวสองกล่องเป็นธรรมเนียมอยากให้รู้กันนะครับ แต่ได้มาก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ได้เหลืออีกห้าก่อนนะผมสุ่มไปแค่สี่ก่อนนะครับออกมาแล้วนะถาวรนะโอ้โหสี่กล่องได้ถาวรนะ มาดูก่อนเลยนะครับมาครับรอบนี้ขออนุญาตนะครับขออนุญาตจริงๆนะครับเปิดทีเดียวห้าก่อนรวดเลยแล้วกันเพราะว่าไหนๆผมก็พอใจแล้วกิจกรรมนี้คุ้มแล้วนะหมดไปสี่ร้อยกว่า diamond เองนะครับกับว่าได้ skin ปืนถาวรมานะครับ ไปครับห้าก่อนเลย โอ้โห ดูนะครับคุณดูนะครับสิ่งที่ผมได้มาครับเมื่อกี้นี้นะครับถาวรรอบนี้ พี เก้าสิบ แบบเช่ายี่สิบสี่ชั่วโมงมากรัวๆเลยแล้วก็จบท้ายด้วย สามวันนะครับอ่าประทับใจประทับใจนะครับประทับใจ โอเคครับก็ ขอฝากไว้ด้วยละกันนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมกิจกรรมนี้นะครับกิจกรรมของ อาวุธแห่งเพอร์พิโลนะมาต่อครับ มีอาวุธแห่งเพอร์พิโลก็มี skin แห่งเพอร์พิโลมาด้วยนะครับผมคือ skin นี้นั่นเองนะครับเซตเพลิงทมิฬนั่นเองนะครับนี่อ่านะครับ ก็จะมีคัน skin แฟชั่นนะครับผมของผู้ชายนะครับนี่มีเสื้อผ้ามีกางเกงเป็นลายไฟนะครับมีทรงผมนะเนี่ยทรงผมให้ดูทรงผมทรงผมเฟี้ยวดีนะเห็นไหมครับดูเท่มากนะครับผมในส่วนของเซตผู้ชายนะครับนี่ นะครับรองเท้า เป็นรองเท้าแตะครับผม อ่าหลายๆคนนะครับที่เป็นผู้เล่น FreeFire นะครับผมผมสังเกตมาหลายคนละนะครับ จะชอบใส่รองเท้าแตะนะครับในการที่เข้ามาเล่นนะผมเพราะรองเท้าแตะมันจะโซแบบเหนือเราเท่เว้ยใช่ไหมอ่าแบบเดียวกันเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากได้เซตนี้นะครับผมนี่รวมไปถึงมีเสื้อผ้าด้วยแล้วก็กางเกงด้วยนะครับผมซึ่งเซตนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับผมจะราคาปกตินะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับผมการค่าหาซื้อในวันนี้นะครับหรือพรุ่งนี้หรือวันลืนนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะพอระยะเวลากิจกรรมประมาณสามวันนะครับดังนั้นคุณจะสามารถเข้ามาซื้อได้เลยนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้ผมก็ขอฝากไว้ด้วยละกันนะการเปิดขายชุดแฟชั่นนะครับนี่อ่าครบเซตเลยนะเซตเพลิงทมิฬของผู้ชายนะครับผมแล้วก็เซตเพลิงทมิฬของผู้หญิงก็เซตเดียวกันเลยนะครับผมก็จะเป็นกระโปรงนะครับเป็นเสื้อกี่เพ้าเนาะใช่ไหมครับเนี่ยอ่านะครับนี่มีกระโปรงมีรองเท้านะครับแล้วก็ทรงผมนะครับรองเท้าจะไม่ใช่รองเท้าแตะนะของผู้หญิงนะครับจะเป็นคล้ายๆรองเท้าบูทนะครับมันจะเป็นรองเท้าส้นสูงขึ้นมาหน่อยนะครับที่จะดูดีในสไตล์ของผู้หญิงนะเพราะว่าผู้ชายจะชอบใส่รองเท้าแตะนะครับผู้หญิงก็จะใส่อีกแนวหนึ่งเลยนะครับไม่ใช่แนวรองเท้าแตะนะเป็นรองเท้าบูทรองเท้าหนังอะไรต่างๆนะครับอ่านะครับก็ สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาซื้อนะครับในส่วนของเซตนี้นะครับผมเซตเพลิงทมิฬผู้หญิงหรือว่าเซตเพลิงทมิฬกับผู้ชายก็สามารถซื้อได้เลยนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า diamond เลยนะครับแต่ถ้าหากคุณซื้อนะครับคันสองชุดเลยนะครับผมราคาจะอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด diamond นะครับผม อ่าไม่ขอไปผมไม่ใช่ สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด diamond ดีใช่ไหม สามพัน เนาะใช่ไหมครับ หนึ่งพันสองร้อย บวก หนึ่งพันสองร้อย ก็ประมาณคูณกันแล้วครับผม สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด diamond นะครับอ่านะครับขอให้คุณสามารถเข้ามาซื้อได้นะราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด diamond เท่านั้นถ้าคุณซื้อสองเซตเลยนะครับแต่ถ้าคุณซื้อเซตเดียวราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันคุณสามารถเข้ามาซื้อได้ฝากกิจกรรมไว้ด้วยเนาะในส่วนของกิจกรรมคู่หูเพลิงทมิฬแล้วก็กิจกรรมอาวุธแห่งเพอร์พิโลนะครับฝากไปด้วย ก็ไปว่าขอบคุณมากๆกันแล้วคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กับผมนะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่มาเรื่อยๆนะครับผมเกี่ยวกับเกม FreeFire ก็ฝากติดตามผลงานผมไปเรื่อยๆเลยนะครับขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ